สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE USED CAR ห่างหายกันไปนานนะครับผมสำหรับรถแฮชแบ็กขนาดเล็ก ห้า ประตูยอดนิยมนะครับผม คันนี้รุ่นนี้มีมากี่คันก็หมดไปนะครับผม ใครที่หารถยนต์แฮชแบ็กห้าประตูขนาดเล็กใช้งานนะครับ ประหยัดน้ำมันอึดถึกทนแบรนด์จาก Toyota รูปโฉมทันสมัยตั้งแต่อดีตกาลจนปัจจุบันและยังสามารถใช้ไปในอนาคตได้อีกหลายปีนะครับผม คันนี้คือ TOYOTA YARIS นะครับผม หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สองพันเก้า สองมือในเล่มญาติกันเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญคันนี้ผมบอกเลยสภาพผมให้ไปเลย หนึ่งในพันนะครับผม เพราะว่ารถวิ่งมาไม่ถึง หนึ่งแสนโลเลยนะครับผม เจ้าของอาศัยอยู่เมืองนอกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ จะกลับมาไทยก็เอามาแค่ขับขี่เล็กๆน้อยๆนะครับผม อาศัยอยู่ในย่านสาทรนะครับผม รถจอดอยู่ในคอนโดหรูตลอดเวลานะครับ ไม่ได้ให้ยุงไม่ให้ไก่ไรไม่ให้ตอมเลยนะครับผม จอดไม่ให้แดดเลียใดๆทั้งสิ้นนะครับผม สีสันสวยงามทั้งคันนะครับ เราจัดการทำสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับ เนื่องจากมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปเล็กน้อยบ้างเท่านั้น และมันเป็นรถสีขาว ผมกลัวสีจะไม่เหมือน ผมเลยจัดการทำสีให้ใหม่ทั้งคันไปเลยนะครับ เพิ่งออกจากเตาปิ้งสดๆร้อนๆเลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับผม เครื่องเกียร์ช่วงล่างจบๆนะครับ บอดี้สวยไม่มีการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอน เก็บช่วงล่างเก็บรายละเอียดต่างๆไปให้ครบหมดแล้วนะครับ พร้อมถอดซักถอดฟอกสปาภายในสปาห้องเครื่องตามสไตล์ของ IZE USED CAR ขัดเคลือบสีให้เป็นอย่างดีนะครับ เอาไปเรียกได้ว่าไม่ต่างจากรถป้ายแดงเลยนะครับ พี่ซื้อไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมนะฮะ ไฟหน้าใสๆเลยนะครับผมนี่นะฮะไม่มีหมองเลยนะฮะ และได้ป้ายทะเบียน สามสองสองแปด ไปให้ด้วยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับผม รถรุ่นนี้นะครับเป็นรถที่อึดถึกทนและวัยรุ่นนิยมใช้เป็นจำนวนมากนะครับ อะไหล่ไม่แพงประหยัดน้ำมันถึง สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร ไซส์ขนาดเล็กกระทัดรัดน่ารักนะครับผม จอดที่ไหนก็ได้แต่เห็นทรงเล็กอย่างนี้แต่ภายในโคตรกว้างเลยนะครับผมผมบอกเลยนะฮะ ภายในโคตรกว้างเลย คันนี้จัดทรงลงล้อมาเป็นอย่างดี มาพร้อมกับล้อแม็กลายอย่างวัยรุ่นยอดฮิต อาร์ อี สามสิบ สีเทากันให้ด้วยนะครับผม สวยงามลงตัวนะฮะ นี่นะฮะ เห็นทรงประมาณนี้ไม่เตี้ยไม่กระด้างนะครับ ขับขี่ดีจริงๆนะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน ปรับข้างไฟฟ้านะครับผม นี่นะฮะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเดิมๆจากโรงงานนะครับ คันนี้มีกุญแจรีโมทมาให้ทั้งหมด สอง ดอกนะครับ และมีกุญแจสำรองเพิ่มอีกหนึ่งดอกนะครับผม นี่นะฮะ เอาไปใช้เอาไปสำรองกันจุใจได้เลยนะครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมาไม่ถึง หนึ่งแสน กิโลเลยนะครับ เก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น สำหรับรถปี สองพันเก้า นะครับ ถึงปัจจุบันใช้ปีหนึ่งไม่ถึง หมื่น โล เฉลี่ยวันหนึ่งไม่ถึง สามสิบ โล คนบางคนยังเดินมากกว่า สามสิบ โลอีกนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานน้อยมากๆนะครับผม เขาแค่ขับไปห้างวนเวียนอยู่แถวสาทรแถวแถวเอกมัยเท่านั้นเองนะครับ ไม่ค่อยได้เอาไปต่างจังหวัดเลย เพราะตัวแกไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทยนะครับ นานๆจะกลับจากเมืองนอกก็เอามาใช้งานกันเท่านั้นนะครับ ด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายนะครับ แม้จะเป็นรถแฮชแบ็กขนาดเล็ก แต่สามารถจุได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ เบาะหลังสามารถพับได้นะครับผม สามารถขนของใส่ของได้เยอะนะครับผม นี่นะฮะ ตามสไตล์แฮชแบ็กนะครับผม นี่นะครับ พับเบาะลงไปได้เลยนะครับ ราบลงไปได้เลยแบบนี้นะครับผมและก็เบาะสามารถปรับเอนได้ถึงสามระดับเลยนะครับผมซึ่งรถบางคันนะครับปรับเอนเบาะไม่ได้นะครับสำหรับเบาะหลังนะฮะ นี่นะฮะ ใส่ของวางของได้เยอะนะครับผมและที่สำคัญคันนี้ไม่เคยเจาะติดแก๊สไม่เคยติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับหลุมอะไหล่สวยงามไม่มีการทำสีแต่อย่างใดนะครับทุกอย่างเดิมๆล้ออะไหล่แม่แรงต่างๆอุปกรณ์ต่างๆอยู่ในสภาพที่ดีมีมาให้ครบทุกอย่างนะครับซอกซ้ายซอกขวาเดิมๆจากโรงงานฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับรถอยู่ในสภาพที่ดีดูแลเป็นอย่างดี service ที่ศูนย์บริการและก็พวกศูนย์บริการชั้นนำอย่าง บี Quick ตลอดเวลานะครับ ทุกระยะนะครับผมสวยงามจริงๆนะครับคันนี้เอาไปพร้อมใช้งานได้เลยใครที่หาใช้งานนะครับซื้อให้ลูกให้หลานใช้งานได้แล้วผมบอกเลยสภาพนี้อยู่ไม่นานไม่ได้ขู่นะครับและก็ไม่ได้โม้นะครับผมบอกเลยมันอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ Yaris สีขาวหาค่อนข้างยากผมไม่ค่อยได้มีมาและสภาพดีๆไมล์น้อยๆแบบนี้ซื้อให้ลูกให้หลานเอาไว้ขับขี่ไปเรียนดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์แน่นอนราคาแค่แสนกว่าบาทเท่านั้นคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ รถสตาร์ททีเดียวติดนะครับผม นี่นะครับรถสตาร์ททีเดียวติดนะครับเดี๋ยวผมเปิดไว้หน่อยเดี๋ยวเผื่อมัน auto lock นะครับรถสตาร์ททีเดียวติดนะครับผม นี่นะฮะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆจากโรงงานฝากระโปรงหน้าเดิมๆจากโรงงานห้องเครื่องไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มไม่มีการสกปรกแต่อย่างใดเราสปาให้ครบหมดแล้วนะครับบอกได้เลยนะครับเปิดห้องเครื่องมาพี่ไปจอดข้างๆใครนะครับไม่อายใครแน่นอนร้านเราสปาแบบถึงๆสะอาดสะอ้านแน่นอนนะครับการสปาแบบนี้นะครับผมถ้าเอาไปใช้บริการตาม car care ใหญ่ๆนะครับลองหาใน TikTok ดูได้นะครับค่าบริการแต่ละคันนะครับเริ่มต้นนะครับต้องมี ห้าพันเก้าร้อย ถึงถึงหมื่นนิดๆนะครับผมการสปาการถอดซักถอดฟอกแบบนี้แต่เรามีใจบริการให้พี่ๆเราจัดการทำให้พี่ๆทุกคันที่เราเก็บงานให้เราทำให้ทุกคันนะครับเพื่อเป็น service ของทางร้านนะครับผมเฉพาะชุดเนี้ย ถ้าพี่เอาไปทำเอง ห้าพัน บาท หกพัน บาทพี่ต้องจ่ายอยู่แล้วแต่ของเรานะครับ service ให้พี่ๆแบบนี้เลยเราไม่ใช่ว่าสักแต่จะขายนะครับเราคัดทุกอย่างเรา service ทุกอย่างเราเก็บงานทุกอย่างให้พี่ๆได้เอาไปใช้งานพี่ๆลองดูนะครับคอนโซลหน้าตรงกลางเนี่ยปุ่มเปิ่มทุกอย่างไม่ลอกเลยนะครับคอนโซลสวยใสนะครับไม่ต่างจากรถป้ายแดงเลยเลขไมล์แท้ๆนะครับการันตีนะครับคันนี้เจ้าของเก่าใช้กล้องแบบแขวนที่กระจกมองหลังมาให้ด้วยนะครับผมนี่นะครับมีทั้งบันทึกหน้าและบันทึกหลังให้ด้วยนะครับแล้วมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับอาจจะขึ้นไปบนฟ้านะครับมันอยู่ที่กันชน ปรับได้นะครับเดี๋ยวไปปรับลงมาได้นะครับกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับวิทยุเดิมจากโรงงานนะครับผมเลขไมล์ต่างๆชัดเจนนะครับผมนี่นะฮะ ภาษี หกแปด นะครับผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านนะครับ ผมบอกเลยสภาพ หนึ่งในพันนะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้อยู่รีบจับรีบจองอยากได้อยากมัดจำมัดจำได้นะครับผมอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถได้ เรามีบริการสไลด์ออนถึงหน้าบ้าน แต่ก่อนอื่นอยากจะให้ท่าน confirm กับคนในครอบครัวของท่านให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่จะมัดจำก่อนที่จะตกลงซื้อคุยกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จะได้ไม่เป็นปัญหาของคุณและเป็นปัญหาของผมนะฮะเรื่องภายในบ้านอย่าเอามาข้างนอกบ้านนะฮะปรึกษาเมียให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าถูกใจซื้อได้ซื้อไปนะครับผมอยากซื้อให้ลูกให้หลานผมบอกเลยนะครับ วัยรุ่นชอบแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเป็นรถแฮชแบ็กขนาดเล็กที่คนยังนิยมใช้งานอยู่นะครับ เล็กกระทัดรัดน่ารักและที่สำคัญประหยัดน้ำมันอึดถึกทน ซ่อมบำรุงแต่ละครั้งอะไหล่ตัวเดียวกับ Vios เครื่องตัวเดียวกับ Vios อะไหล่โคตรถูกนะครับซ่อมบำรุงแต่ละครั้งหลักร้อยหลักพันเท่านั้น สบายเงินในกระเป๋าแน่นอน ขับขี่ทางไกลไม่ต้องกลัวกินข้าวลิงไม่ดับกลางทางแน่นอนนะครับรถสามารถเอาไปใช้งานได้เลย โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม เครื่องเกียร์จบๆช่วงล่างนิ่มเงียบแอร์เย็นฉ่ำสีสวยงามงามทั้งคันนะครับผมแบบนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับรถทุกคันที่ร้านขายไม่ได้ขายแพงกว่าในตลาดและคุณภาพลองเปรียบเทียบกับราคาในตลาดดูก่อนนะครับผมซื้อรถซื้อที่คุณภาพไม่ได้ซื้อที่ราคานะครับ ลองดูตาม้าตาเรือดีๆนะครับผมคุณถูกใจที่ไหนคุณซื้อที่นั่นนะครับ เราไม่เคยมีการบังคับลูกค้าแต่อย่างใดนะครับ ชอบถูกใจซื้อนะครับ ไม่ถูกใจไม่พอใจในการดูช่องเราเราขี้โม้เราพูดนู่นพูดนี่มันไม่เข้าหูคุณเลื่อนผ่านไปไม่ต้องมาคอมเมนต์แบบเกรียนๆนะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ สังคมมันจะได้น่าอยู่ ผมไม่เคยไปละลานใครนะครับ ผมทำมาหากินอาชีพแบบสุจริต ซื้อมาขายไปหารถมาให้บริการคนที่เขาอยากได้จริง ๆ คนที่เขาเข้าใจจริง ๆ คนที่เขาถูกใจจริง ๆ คนที่เขาชอบจริง ๆ ก็ซื้อไปใช้งานเงินอยู่ในกระเป๋าพี่ไม่มีใครเข้าไปล้วงของพี่ได้ถ้าพี่ไม่โลภนะครับ อย่าหวังแต่ของถูกของถูกของฟรีไม่มีในโลก อย่าตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ไม่มีใครจะบอกพี่ว่าพี่ไม่ฉลาดเขาจะด่าว่าพี่โง่เอง พี่โลภเองขอบคุณครับ